เมื่อวานนี้มีประเด็นร้อนบอกศาลรัฐธรรมนูญมีมติอีกแล้วช่วงนี้มีมติบ่อยเราก็
ค่ะ
อยากจะรู้เรื่องอะไรนะก็ปรากฏว่าก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญแต่ในการลงมติของท่านมีการออกเสียง2อย่าง2รอบรอบหนึ่ง6เสียงต่อ1เสียงกับอีกรอบหนึ่ง5เสียงต่อ2เสียงเอาเรื่อง6ต่อ1ก่อน
ค่ะ ค่ะ คือเป็นประเด็นนะคะที่ไปถามว่าเอาสรุปแล้วเนี่ยที่เราถกเถียงกันว่าต้องมีการทำประชามติกี่รอบเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้คำตอบมาแล้วนะคะ3รอบแต่รอบ1กับรอบ2สามารถทำไปพร้อมกันได้ประชามติครั้งแรกก็คือถามว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไหม
จะให้แก้ไหม
อันที่2ก็คือว่าแล้วขั้นตอนวิธีการจะเป็นยังไงอันนี้ทำไปพร้อมกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาเป็นประชามติครั้งที่3ว่าเห็นชอบกับร่างที่มีการแก้ไขหรือไม่อย่างไร
แก้ยังไง เหมือนกับที่เราเคยลงประชามติกันไปเนาะ
แต่ทีนี้ประเด็นที่หลายคนบอกว่าอันนี้คือถามไปแต่ในส่วนที่ไม่ได้ถามแต่ศาลแถมมาก็คือ
แถม 5ต่อ2เสียงที่ว่าก็คือ
ที่บอกว่า
คนไปถามว่าเราจะเลือก คนที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญได้ไหม
ใช้คำนี้นะคะคือที่แถมมาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงทีนี้คนก็บอกเอ้าอย่างนี้กระทบกับ MOA ที่ทางพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ยทำกับภูมิใจไทยไว้ไหมเพราะว่าในส่วนหนึ่งของ MOA บอกว่าต้องมีการหาสสรจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่ทีนี้เนี่ยศาลมาบอกแล้วบอกว่าไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงทีนี้มาดูท่าทีของพรรคประชาชนนะคะหลังจากที่มีคำมติจากศาลรัฐธรรมนูญออกมาสู่เรื่องของการจัดทำประชามติก็บอกว่าก็พร้อมให้ทำไปพร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปเลยรอบแรกเนี่ยประชามติรอบแรกทำไปพร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นหลังยุบสภาภายใน4เดือนและให้พรรคการเมืองเร่งยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด15เข้าสู่สภาไม่เกินสัปดาห์หน้าเพื่อเพิ่มกลไกในการแก้รัฐธรรมนูญรวมถึงขอให้สมาชิกรัฐสภาเร่งผลักดันเข้าสู่ที่ประชุมภายในเดือนนี้ส่วนคำวินิจฉัยของศาลเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งสสรพรรคประชาชนมองว่ายังไม่ได้เป็นการปิดประตูการมีสสรจากการเลือกตั้งเพราะยังมีช่องทางอื่นค่ะ
ครับยังมีขั้นตอนในรายละเอียดอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่ผมได้แถลงไปว่ายังมีการออกแบบกระบวนการที่เป็นไปได้ว่าสสรยกร่างมาแล้วก็สามารถส่งให้รัฐสภาพิจารณาก่อนหรือแม้แต่การตีความว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ย วินิจฉัยในกรอบรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก่อนการแก้ไขหมวด 15 นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับสสรเพราะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จากคำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าได้ความชัดเจนอย่างแรกนะว่าประชามติทำเพียงแค่2รอบ เพราะนั้นหน้าที่ของสภาณตอนนี้เนี่ยก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15 นะให้แล้วเสร็จภายใน 4 เดือน ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหน้าที่ของสสทุกคนสมาชิกรัฐสภาทุกคนที่จะต้องมาตกผลึกร่วมกันในกรอบระยะเวลา 4 เดือนเพื่อให้บรรลุตาม MOA ครับ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินนะคะให้สัมภาษณ์หลังจากนี้เดี๋ยวจะเตรียมข้อมูลไปหารือกับสมาชิกรัฐสภารวมถึงพรรคประชาชนยืนยันทุกอย่างยังเป็นไปตามข้อตกลง4 เดือนยุบสภาส่วนคำวินิจฉัยของศาลถือว่าเป็นการปิดประตูสสรที่มาจากการเลือกตั้งหรือไม่นายกบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดก่อนอย่างไรก็ตามพรรคภูมิใจไทยนับหนึ่งแล้วค่ะสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีการตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาจัดทำประชามติโดยมีนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคมาเป็นหัวหน้าคณะทำงานทีนี้พอมีคำวินิจฉัยจากศาลเรื่องไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงมีทางรองโฆษกพรรคเพื่อไทยโพสต์ X ค่ะนางสาวขัตยาสวัสดิผลตั้งคำถามไปถึงพรรคประชาชนว่าแล้วแบบนี้จะไปกระทบกับ MOA ที่พรรคประชาชนทำกับภูมิใจไทยหรือไม่และพรรคประชาชนได้มีการรับกับสถานการณ์แบบนี้ไว้อย่างไรพูดถึงขั้นนะคะบอกว่าจะรับมือยังไงหลังลงนามโหวตอนุทินเป็นนายกไปแล้วทำแบบนี้ไม่รอบคอบไม่ประเมินอย่างรอบด้าน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ